โอ้ไหวอยู่ ไหวไหวไหว เออ โอ้ไวเลยอ่ะ เออ ของแท้ ที่ไหนถามตรงๆ โอ้ โอ้วิ่งไวเลยครับ เหมือนจะวิ่งเกียร์สามเลยอ่ะ โอ้ เจอของแท้แล้วครับผมพี่น้องวันนี้ มา วันนี้เราอยู่กับ Massey Ferguson ครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด นะฮะโอ้โห ไถพรวน อันนี้เขาโละตออ้อยไปนะครับนี่ โอ้ แกไถเกียร์ไหนเนี่ย วิ่งไวมากครับ มานานแล้วครับผมที่ไม่ได้ถ่ายแมสซี่นะครับ แต่ว่ามันคนละคันกันนะกับที่ผมถ่ายประจำ ของทีมงานใบบุญครับแต่ว่ารุ่นเดียวกันนะครับ สี่เจ็ดศูนย์แปด แต่ว่านี่คนขับคนละคนนะครับแต่รู้สึกว่า จะวิ่งเอาเรื่องอยู่นะ แรงบิดเยอะๆ torque เยอะๆอย่างนี้ฮะมาดูหน่อย เนี่ย พูดถึงเรื่องเต้นนี่ไม่ต้องพูดถึงนี่เต้นเป็นเต้นแล้วครับผม เพราะว่าขี้ไถเก่าเนาะ อ่ะดูสี่เจ็ดศูนย์แปดได้ อ่าส่งยิ้มให้แล้วครับเอาเหยียบป๋า <laughs> เอา อ่ะ โอ้เต้นคักเต้นแน่ อันนี้เป็นหางพรวน ห้าจานนะครับของ ซี เอ็ม ที เนาะ อ่าเดี๋ยววิ่งตามตูดหน่อยว่า จะจวดแค่ไหนเนาะ โอ้แต่ว่า โดดเป็นกบเลยครับ แต่ว่าผมชอบสไตล์การขับแกอะ เบิ้ลเนี่ยเพิ่นเพิ่นเพิ่นไปเลยละ วิ่งไวอยู่นะ ไปเดี๋ยวเราให้แกมาก่อนครับผม เอามาแล้วครับ โดดมาเป็นกบเลย มาให้ลองเลยวิ่งตามตูดด้วยไป โอ้มันคือวิ่งไวแท้ <laughs> โอ้ฝุ่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฝุ่นฮะ ตอนแรกว่าจะวิ่งตามตูดดูฝุ่น ไม่ไหว เนาะ โอ้ผิดพลาดผิดพลาด ดินแถวนี้แห้งเร็วจังอ่ะ อ่ะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศเอานะครับเพราะว่าผมว่าจะวิ่งตามก้นแหละเมื่อกี้เนี่ยไปไม่ไหวครับฝุ่น โอ้พี่น้องก็ถือว่า วิ่งไวอยู่นะ นี่ครับแกบอกว่ามันโดดนะก็เลยวิ่งไวไม่ได้แค่นี้ผมก็ว่าไวแล้วนะนี่ เนี่ยไม่รู้ว่าเกียร์ไหน น่าจะเกียร์สองอ่ะดูแล้วนี่ ไวจัด นะแป๊บเดียวจะเสร็จแล้วงานนี้ ในขี้ไถ ชุดเก่านะมันเป็นก้อนใหญ่นะครับมันก็เลยรถมันโดดนะครับ แกบอกว่า มันโดดวิ่งไวไม่ได้ว่างั้น <laughs> แสดงว่าแกต้องขับไวกว่านี้แน่นอนครับแค่นี้ผมก็ว่าไวแล้วนะนี่ อ่ะ เดี๋ยวแกมาฝั่งนี้ จะลอง วิ่งข้างๆดูฮะว่าจะไวแค่ไหนเนาะ เพราะว่าผมว่าก็ไวเอาเรื่องเลยนะเนี่ย น่าจะเร็วกว่าเกียร์สองเกียร์กลางรถพวกผมอีกนะนี่ ดูทรงนะครับ เพราะว่ารถมันคันใหญ่อยู่นะ สี่เจ็ดศูนย์แปดนี่แปดสิบห้าแรงม้านี่ตัวเต็มก็ใหญ่นะถึก ใหญ่ถึกบึกบึน ดูขี้ไถเลยฮะศาสตร์ศาสตร์ดีมากเลยขี้ไถนี่ อ่ะเดี๋ยวขอลองหน่อยครับ โอ้ไหวอยู่ ไหวไหวไหว เออ โอ้ไวเลยอะ ชอบเสียงมันมากเลยรถ Massey นี่ โอ้ถือว่าวิ่งไวเลยครับ อ๋อ เหนื่อยเลยงานนี้ อ้าวเรียบร้อยครับเหลือเหลือไส้กลาง เดี๋ยวมาดูไส้กลางป๋าแกหน่อย ถือว่า วิ่งดีเลยครับ รุ่นนี้ น่าใช้นะ Massey รุ่นนี้ ไป ไปแล้ว <laughs> จวดจวดจวด เออ ของแท้ ที่ไหนถามตรงๆ โอ้ โอ้วิ่งไวเลยครับ เหมือนจะวิ่งเกียร์สามเลยอ่ะ โอ้ เหนื่อย เหนื่อย โอ้ ไอออกเลยผม เหนื่อย เดี๋ยวดูไส้กลางแกตรงไหม โอ้ได้การอยู่ดูดิ ฮะตรงเปี้ย อ่าเสร็จแล้วครับงานนี้ ฮะ เดี๋ยวเราไปดูงานใหม่ครับผม